ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับบทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องลำดับและอนุกรม วันนี้เป็นชุดที่ 3 แล้วนะคะ เรื่องลำดับเลขคณิต โดยคุณครูพิชยาสิริพิมพ์ทราย เดี๋ยวเราเริ่มเนื้อหากันเลยนะคะ เราลองมาดูนะคะว่าลำดับเลขคณิตจะช่วยได้อย่างไร ให้หาจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง 100 ถึง 1,000 ซึ่งหารด้วย 12 ลงตัว มีทั้งหมดกี่จำนวน เอ๊ะ จะเป็นอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันนะคะ พิจารณาลำดับต่อไปนี้ ลำดับแรกนะคะ 2 4 6 8 10 ซึ่งจะเป็นลำดับที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 ลำดับต่อมา 10 15 20 25 30 ซึ่งจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 5 นะคะ ลำดับต่อมาก็คือ 8 16 24 32 40 ลำดับพวกนี้นะคะ เพิ่มทีละ 8 นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะ จะสังเกตเห็นว่าลำดับที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกันแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าลำดับเลขคณิตนะคะ ไม่เฉพาะเพิ่มนะคะ ลดก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นตัวเลขตัวเดียวกันค่ะ มาดูบทนิยามของลำดับเลขคณิตนะคะ ลำดับเลขคณิตคือลำดับซึ่งมีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวก 1 ลบด้วยพจน์ที่ n ซึ่งค่าคงตัวที่เท่ากันนั้นจะต้องทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวนั้นว่าผลต่างร่วมนะคะ สัญลักษณ์ของผลต่างร่วมก็คือ d นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่มีตัวย่อว่า d ลำดับเลขคณิตนะคะ ก็จะมาดูนะคะ ค่า d หายังไงนะคะ จากบทนิยามลำดับ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d จะเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ก็ต่อเมื่อมีค่าคงตัว d ซึ่งถ้าเราเอาลำดับพจน์ที่ an บวก1ลบด้วยพจน์ที่ an ก็จะเป็นค่า d หรือเราเรียกง่ายๆว่าเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน ลบกันจะเป็นค่า d ที่เท่ากันทุกจำนวนก็คือผลต่างร่วมนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาว่า ลำดับที่คุณครู ให้นักเรียนดูแต่ละข้อนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่นะคะ วิธีการเช็คว่าเป็นไม่เป็นก็คือวิธีการเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าที่อยู่ติดกันทุกคู่นะคะ เช็คไป ว่าถ้าลบกันแล้วเท่ากันก็จะเป็นลำดับเลขคณิต ข้อที่ 1 ลำดับนี้ก็คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง n นะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเอา2ลบ1 3ลบ2ค่าที่ได้ก็จะเป็น 1 เท่ากันนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นลำดับเลขคณิตและมี 1 เป็นผลต่างร่วมนะคะ ข้อที่ 2 0 5 10 15 20 ไปเรื่อยๆ ถึง 5 คูณ n ลบ1นะคะ ลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่นะคะ เราก็มาเช็คนะคะ โดยการลบกันเอา5ลบ0นะคะ5ลบ0ก็ได้5นะคะ10ลบ5ก็ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้5นะคะ15ลบ10ก็ได้5นะคะ หลังลบหน้านะคะ20ลบ15ก็ได้5นะคะ เพราะฉะนั้นมี5เท่ากัน ทุกคู่เลยนะคะ ก็จะได้ว่านะคะ เป็นนะคะ เป็นลำดับเลขคณิตและมี5เป็นผลต่างร่วมนะคะ มาดูข้อที่3 4 4 4 4 4 เป็นลำดับเลขคณิตไหมคะ เอาเท่ากันแบบนี้ได้ไหม แล้วก็เอามาลบกันแค่นั้น4ลบ4 4ลบ4แต่ละคู่ลบกันเป็น0หมด ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เป็นลำดับเลขคณิตที่มี0เป็นผลต่างร่วมนะคะ ข้อต่อมา3 1ลบ1ลบ3มีบวกบนลบแล้วนะคะ มาลบกันดูค่ะ คู่แรกนะคะ คู่แรก1ลบ3 1ตั้งลบได้3จะติดลบ2ใช่ไหมคะ ติดลบ2ลบ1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 ก็ได้ลบ2นะคะ ลบ3ลบลบ1ลบ3ลบลบ1ลบลบ1ก็เป็นบวก1ก็เป็นลบ3บวก1ก็ ติดลบ2เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น เป็นเหมือนกันค่ะ เป็นลำดับเลขคณิตที่มีลบ2เป็นผลต่างร่วมนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ2 5 8 10เช็คนะคะ เช็คดีๆแต่ละคู่นะคะ5ลบ2ได้ 3 8 ลบ 5 ก็เป็น 3 แต่ 10 ลบ 8 เป็นอะไรคะ เป็น 2 นะคะ ไม่เท่ากันนะคะลำดับนี้ก็เลยไม่เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ดูง่ายๆนะคะ เช็คทุกคู่แล้วก็ถ้าเท่ากันก็เป็นลำดับเลขคณิตและตัวเลขนั้นก็เป็นผลต่างร่วม ต่อมาเราจะมาดูสูตรนะคะ มาดูสูตรของลำดับเลขคณิตกันนะคะ เมื่อให้ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆ จนถึง an นะคะ ไปเรื่อยๆ อีกให้ a1 คือพจน์ที่ 1 และ d เป็นค่าคงตัวนะคะ จากที่เราเรียนในเรื่องหลักการผ่านมา จะได้ว่าพจน์ที่2นะคะ พจน์ที่ 2 เกิดจากการที่เราเอาพจน์ที่ 1 ไปบวกค่าผลต่างร่วมก็คือค่า d นะคะ พจน์ที่ 3 ก็คือเอาพจน์ที่2นะคะ พจน์ที่ 2 ไปบวกกับ d ผลต่างร่วมก็จะได้พจน์ที่ 3 คราวนี้คุณครูแปลงนะ คุณครูแปลง a2 นะคะ a2 พจน์ที่ 2 คุณครูจะให้เป็น a1 บวก d นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะนะคะเนี่ย a2 ตรงนี้นะคะ a2 ตรงนี้ก็คือ a1 บวก d นะคะ a2 คุณครูเปลี่ยน a1 บวก d นะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เมื่อมารวมกันก็จะได้ d บวก d ก็จะได้ 2d ถูกต้องไหมคะนะคะ ก็จะได้ว่า a1 บวกกับ 2d นะคะ a3 ก็จะเป็น a1 บวก 2d ต่อไป a4 a4 ก็คือ a3 บวก d คุณครูเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ a3 คุณครูเปลี่ยนเป็น a1 บวก 2d แล้วก็มาบวก d นะคะ เมื่อ 2d บวก 1d ก็เป็น 3d เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะได้เป็น a1 บวกกับ 3d ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อพจน์ที่ an นะคะ ก็จะเกิดจากพจน์ที่ an ลบ1บวกกับ d ดังนั้นสูตรนะคะ สูตรจะเห็นว่าแถบสีเหลืองๆนี่ตั้งต้นก็คือ a1 แล้วพจน์ที่และก็ตัวเลขจะลดลงไป1ค่า อย่างเช่นพจน์ที่ 4 ก็คืออันนี้ 3d ก็คือ4ลบ1ใช่ไหมคะ พจน์ที่ 3 ตัวนี้เลข 3 ก็จะเหลือ 2d เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่หน้า d จะเป็น n ลบ1นะคะ ลดลงไป 1 ค่า เราก็เลยได้สูตรของลำดับเลขคณิตนะคะ ก็คือ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d เมื่อ a1 ก็คือพจน์แรกพจน์ที่ 1 ของเรา และ d เป็นผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตนะคะสำหรับตัวอย่างจงหา พจน์ที่ 3 ของลำดับเลขคณิตที่มีพจน์ที่ 1 เป็น 2 และ d เป็น 4 นะคะ d มีค่าเป็น 4 ง่ายมากเลยนะคะ วิธีแรกก็คือเราใช้ ตามบทนิยามก็คือบวก d ไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องใช้สูตรนะคะ จากพจน์ที่ 2 เกิดจากพจน์ที่ 1 บวกกับ d พจน์ที่ 1 ก็เป็น 2 บวก d ก็คือ 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ ต่อมาพจน์ที่ 3 ก็เกิดจากพจน์ที่ 2 บวก d พจน์ที่ 2 หามาแล้วเราได้ 6 เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็เอา 6 มาบวกกับค่า d ก็คือ 4 6 บวก 4 ก็เป็น 10 นะคะ ได้พจน์ที่ 3 มีค่าเป็น 10 เรามาดูวิธีที่ 2 นะคะ วิธีที่ 2 ก็คือวิธีโดยที่เราใช้สูตรที่เรา ดูเมื่อกี้นะคะที่สูตรกันมาเมื่อกี้ จาก an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d แทนค่านะคะ เราหาพจน์ที่ 3 ก็ต้องแทน n เป็น 3 ก็จะได้ a 3เท่ากับ a 1บวก n ก็จะแทนเป็น 3 นะคะ3ลบ1คูณ d นะคะ เราแทนค่านะคะ a 1พจน์ที่ 1 โจทย์บอกมาแล้วก็คือ 2 3ลบ1ก็เป็น 2 มาคูณกับค่า d นะคะ ก็คือ 4 2คูณ4ก็จะเป็น 8 นะคะ8บวก2ก็เป็น 10 เห็นไหมคะว่าเราจะได้พจน์ที่ 3 เป็น 10 ทั้ง 2 วิธีนะคะ โอเค มาดูข้อต่อไปนะคะ จงหาสี่พจน์แรก ของลำดับเลขคณิตที่มี a 1พจน์ที่ 1 เท่ากับ 24 และค่า d เท่ากับลบ3นะคะ หาทั้ง 4 พจน์เลยนะคะ จากโจทย์จะพบว่า ผลต่างร่วมมีค่าเป็นลบ ก็แสดงว่า ลำดับนี้จะต้องลดลงทีละ3เนาะเราเห็นแต่ตัวอย่างที่บวกเพิ่มนะคะ ตัวอย่างนี้จะเป็นแบบลดลงบ้าง พจน์ที่ 1 เราก็คือ 24 นะคะ พจน์ที่ 2 ก็คือเอาพจน์ที่ 1 มาบวกกับลบ3ก็คือ 24 ลบ 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 21 นะคะ ต่อมาพจน์ที่ 3 ก็เกิดจากพจน์ที่ 2 บวก 3 บวกด้วยลบ 3 นะคะ ก็จะเอา 21 มา บวกด้วยลบ 3 ก็คือเป็น 21 ลบ 3 นั่นเอง 21 ลบ 3 ก็ได้ 18 นะคะ การแสดงวิธีการทำข้อนี้เราจะใช้ตามบทนิยามนะคะ ก็คือ บวกด้วย d เพิ่มเข้าไปนะคะ ต่อๆกันไป พจน์ที่ 4 เกิดจากพจน์ที่ 3 บวกกับ d d เป็นลบ3นะคะก็พจน์ที่ 3 ก็เป็น 18 18ลบ3ก็จะได้ 15 นะคะ เราก็จะได้ 4 พจน์แรกของลำดับเลขคณิตก็คือ 24 21 18 แล้วก็ 15 ค่ะ เรามาดูพจน์ที่ 40 นะคะ เป็นตัวอย่างต่อมา จงหาพจน์ที่ 40 ของลำดับเลขคณิต 2 6 10 14 เราจะเช็คหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าโจทย์เขาบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตแล้ว แสดงว่ามีผลต่างร่วมที่เท่ากันนะคะ อยู่แล้วไม่ต้องเช็คทุกคู่เช็คคู่ไหนก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ ข้อนี้เราจะใช้สูตรเนาะถ้าจะใช้สูตรเราก็ต้องมีพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 1 ก็ทราบแล้วก็คือเลข 2 นะคะ และ d ผลต่างร่วมก็คือตัวหลังลบตัวหน้าที่อยู่ติดกัน6ลบ2ก็เป็น 4 นะคะ จากสูตรนะคะ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d เนาะแทนค่านะคะ 40 นี่คืออะไรคะนักเรียน 40 ก็คือ n ใช่ไหมคะ อันนี้ 40 นี่คือ n นะคะ ดังนั้นเราก็จะมาแทนค่าลงไปนะคะ n จะถูกแทนด้วย 40 a 1พจน์ที่ 1 ก็คือ 2 n ก็คือ 40 นะคะ ลบ 1 คูณกับ d d ก็คือ 4 นะคะ แทนค่าตามสูตรเลยนะคะ จะได้ว่า 2 บวก 40 ลบ 1 ก็คือ 39 นะคะ 39 คูณ 4 ก็จะได้ 156 บวกกับ 2 ข้างหน้า ก็จะเป็น 158 นะคะ ดังนั้นง่ายมากเลยนะคะ พจน์ที่ 40 ของลำดับเลขคณิตนี้ก็คือ 158 นะคะมีอีกวิธีนะคะที่เราจะหาพจน์ที่ 40 ได้ ก็คือเราบวกเพิ่มนะคะ บวก d เพิ่มบวก 4 เพิ่มไปเรื่อยๆ ถึงตัวที่ 40 แต่ครูว่านะ ใช้สูตรจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าเราจำสูตรไม่ได้แล้วก็บวกเพิ่มไปก็ได้นะคะเรามาดูตัวอย่างถัดมานะคะ ให้หานะคะ ให้หาพจน์ที่ 3 ของลำดับเลขคณิต ที่มีพจน์ที่ 5 เท่ากับ 27 และ a10 ก็คือพจน์ที่ 10 เท่ากับ 62 อ้าวนะคะ จากสูตรนี้จากสูตรที่เราเคยเจอใช่ไหม a1 เท่ากับ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d จะต้องรู้พจน์แรก แล้วก็ต้องรู้ d คราวนี้ทำยังไงล่ะ เขาบอกพจน์ที่ 5 มา แล้วก็พจน์ที่ 10 มานะคะ อยากหาพจน์ที่ 3 พจน์ที่ 3 สัญลักษณ์คืออะไรคะ พจน์ที่ 3 ก็คือสัญลักษณ์ก็คือ a3 เนาะนะคะ a3 ดังนั้น เราก็ ไม่ยากเลยนะคะ เราก็เอาตัวที่เขาให้มานั่นแหละมาทำนะคะ จาก a5 เท่ากับ 27 พจน์ที่ 5 เป็น 27 พจน์ที่ 5 นะคะ จากสูตรก็คือ a5 เท่ากับ a1 บวก5ลบ1คูณ d ใช่ไหม จะมีค่าเท่ากับ 27 นะคะ หรือจะได้ว่า a1 บวก 4d เท่ากับ 27 อันนี้เก็บไว้ก่อนเป็นสมการที่ 1 นะคะ เหมือนจะมีตัวแปร 2 ตัวนะคะ ทั้ง a1 แล้วก็ d เราก็เลยจะ มาหาค่า โดยจากโจทย์ให้มาอีกค่าหนึ่งก็คือ a10 เท่ากับ 62 นะคะ พจน์ที่ 10 เท่ากับ 62 พจน์ที่ 10 ก็คือ a1 บวก 10ลบ1คูณ d มีค่าเท่ากับ 62 ก็จะได้ a1 บวก 9d เท่ากับ 62 เป็นสมการที่ 2 นะคะ เมื่อได้มา 2 สมการนี้มีตัวแปร 2 ตัว a1 กับ d ใช่ไหมคะ เราก็มาแก้ระบบสมการนี้ เอาสมการไหนลบสมการไหนคะนักเรียน เราก็จะลบนะคะ จะสังเกตว่า 9d มากกว่า 4d เราก็เลย นำสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 เนาะ 62 ก็มากกว่า 27 ด้วยนะคะ เราก็เลยนำสมการที่ 2 ลบกับสมการที่ 1ลบกันเป็นยังไงผลลบนะคะ a1 นะคะ ก็จะลบกันเป็น 0 นะคะ ก็หายไปนะคะ 9d ลบ 4d ก็จะเหลืออยู่ 5d นะคะ 62 ลบ 27 ก็จะเหลือ 35 อ้าวหาค่า d ค่ะ 5 คูณอยู่กับ d ย้าย 5 ไปหารนะคะ ก็จะมีค่า d 5 หาร 37 5 หาร 35 นะคะ มีค่าเท่ากับ 7 นะคะ เพราะฉะนั้น d เป็น 7 นำค่า d ไปแทนในสมการที่ 1 หรือ 2 ก็ได้นะคะ โดยตัวเลขสมการที่ 1 มันง่ายใช่ไหมคะ ก็เลยนำค่า d นะคะ ไปแทนในสมการที่ 1 นะคะ d เป็น 7 อ้าว คราวนี้ ก็มาคิดช่วยกันนะคะ ค่า d เป็น 7 D เราจะเป็น7นะคะ อันนี้เป็น7ใช่ไหมคะ7 4คูณ7ก็จะเป็นอะไรคะ28เนาะ28 28อยู่ฝั่งนี้เราจะหา a1 นะคะหาค่า a1 28ย้ายไปลบนะคะ เป็น27ลบด้วย28นะคะก็จะเห็นว่า27ลบ28 27มันน้อยกว่าเนาะน้อยกว่าอยู่1ก็เลยติดลบ1นะคะดังนั้น แทนค่าเข้าไป ก็จะเป็น ติดลบ1นะคะพอได้ a1 ติดลบ1แล้วก็ไปแทนค่าเพื่อหาพจน์ที่3ใช่ไหมคะพจน์ที่3เกิดจากพจน์ที่1บวกกับ 2d ใช่ไหมคะ3ลบ1เป็น 2d a1 ก็เป็นลบ1บวก 2d เราเป็น7นะคะ2คูณ7เป็น14บวกกับลบ1ก็เลยเป็น13นะคะดังนั้นพจน์ที่3ของเราของลำดับเลขคณิตนี้ก็คือ13ค่ะ ข้อต่อมานะคะ จงหาจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง100ถึง 1,000 ซึ่งหารด้วย12ลงตัวว่ามีกี่จำนวนนะคะเป็นโจทย์ที่คุณครูให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เอ๊ะเราจะทำยังไงหารด้วย12ลงตัวนะคะ เอาจำนวนแรกจำนวนที่อยู่ระหว่าง100ถึง 1,000 คำว่าอยู่ระหว่างคือเรามันต้องเกิน100ขึ้นไปอย่างเช่น101อย่างนี้นะคะถึง 1,000 ก็คือ999นะคะอยู่ระหว่างนี้ ลองท่องสูตรคูณแม่12ดูนะคะ12 8เป็น96 96ก็ยังไม่ถึงเนาะ12 9เป็น108ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวแรกที่12หารลงตัวก็คือ108ทำไมเราต้องหาตัวแรกตัวสุดท้ายเพราะว่าเราจะใช้สูตรเพื่อหา จำนวนว่ามีกี่จำนวนนะคะ หาจำนวนว่ามีกี่จำนวนก็คือการหา n นั่นเองนะคะหา n ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ลองมาดูนะคะ จำนวนที่เรียงกันเป็นลำดับเลขคณิต ที่12หารลงตัวที่พาท่องใช่ไหมเมื่อกี้12 9เป็น108 12 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144ท่องไปเรื่อยๆ อ้าวและตัวสุดท้ายล่ะตัวสุดท้ายคิดยังไงนะคะเราก็ง่ายมากนะคะ เราก็คิดแบบนี้นะคะตั้งเลยนะคะ ตั้งหารเอา 1,000 ใช่ไหม 1,000 นะคะ แล้วก็หารด้วย 12 นะคะ 12 12 12 8 เป็น 96 ใช่ไหมคะ เป็น 96 100 ลบ 96 ก็เหลือ 4 ใช่ไหมคะ เหลือ 4 ดึงศูนย์ลงมา 12 อะไรได้ 40 12 3 เป็น 36 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหลือ 4 นะคะ เศษจะเป็น 4 นะคะ หารไม่ลงตัวเศษจะเป็น 4 เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เป็นเศษก็เอา 1,000 ลบ 4 นะคะ 1,000 ลบด้วย 4 ก็เลยได้ 996 นะคะ ดังนั้นตัวสุดท้ายที่ 12 หารลงตัวที่ไม่เกิน 1,000 ก็คือ 996 นะคะ จากนะคะ จากพจน์ที่ 1 ก็คือ 108 พจน์ที่ n พจน์สุดท้ายก็คือ 996 และ d ผลต่างร่วม 12 หารลงตัวแสดงว่าห่างทีละ 12 นะคะ เราจะหาว่า n เป็นเท่าไหร่ โดยใช้สูตรนะคะ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d นะคะ an พจน์สุดท้ายก็คือ 996 a1 พจน์แรกก็คือ 108 บวก n ยังไม่ทราบนะคะ ติดไว้นะคะ ตัวแปรลบ1แล้วก็คูณด้วย 12นะคะ เรานำ12 คูณเข้าไปในวงเล็บ 12 คูณ n ก็เป็น 12n 12 คูณลบ1ก็เป็นลบ 12 นะคะ แล้วเราก็ แก้สมการเพื่อหาตัวแปร n นะคะ ตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับตัวแปรนะคะ จัดการบวกลบกันให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็ 108 ลบ 12 นะคะ 108 ลบ 12 เป็นอะไรคะ เอาตัวเลขนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้บวกลบกันไม่ได้เพราะมันติดตัวแปรอยู่ ก็เอา 108 ลบกับ 12 เป็นนะคะ เป็น 96 นะคะ ก็จะเป็น 96 แล้วก็ย้ายไปลบกับ 996 นะคะ ดังนั้น ก็เลยจะได้ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 900 และฝั่งนี้ก็จะเหลือ 12n นะคะ หา n นะคะ หา n ด้วยการที่ 12 12 คูณอยู่กับ n ก็ย้าย 12 ไปหารนะคะ เพราะฉะนั้นค่า n ก็มีค่าเท่ากับ 75 นะคะครูสลับ n มาฝั่งซ้ายเลยนะคะ ก็จะได้ว่าจำนวนที่ 12 หารลงตัวระหว่าง 100 ถึง 1,000 มีทั้งหมด 75 จำนวนค่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะ นี่เป็นข้อสอบ O-NET นะคะ O-NET ง่ายนิดเดียวนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ O-NET ของปี 61 นะคะ ได้บอกไว้ว่ากำหนดลำดับจำกัด ดังนี้นะคะ 100 คูณ 3 99 คูณ 5 98 คูณ 7 97 คูณ 9 ไปเรื่อยๆ จนถึง 68 คูณ 67 นะคะ พจน์ที่ 20 ของลำดับนี้เท่ากับเท่าใด นะคะ เรามาดูซิว่าช้อยเป็นยังไงนะคะ ช้อยจะเป็นแบบนี้จะเป็นการคูณตัวหน้ากับตัวหลังอยู่ แสดงว่าเราต้องคิดแยกกันระหว่างตัวหน้าและตัวหลัง เรามาสังเกตตัวหน้านะคะ ตัวหน้าจะเป็น 100 99 98 97ลดลงทีละ1ใช่ไหมคะ ลดลงทีละ1เป็นลำดับเลขคณิตเนาะนะคะ ที่ลดลงทีละ1หรือ d เป็นลบ1คราวนี้ตัวหลังนะคะก็คือ3 5 7 9ก็เป็นลำดับเลขคณิตเช่นเดียวกันนะคะ มีค่า d หรือผลต่างร่วม3ลบ5ลบ3ก็จะได้2นะคะ ผลต่างร่วมทีละ2นะคะ เรามาคิดแยกนะคะ วิธีคิดก็คือตัวหน้าและตัวหลังที่คูณกันนั้นจะเรียงเป็นลำดับเลขคณิต เรามาคิดตัวหน้าก่อนนะคะ ตัวหน้าอยากหาพจน์ที่ 20 ก็คือ n เป็น 20 นะคะ a 20 พจน์ที่ 20 เท่ากับ a 1 พจน์แรกก็คือ 100 ใช่ไหมคะ พจน์แรกเป็น 100 บวก 19 ก็คือเอา 20 ลบ 1 แล้วนะ เป็น 19 แล้ว d ก็คือลดลงทีละ 1 d ก็เลยเป็นลบ 1 นะคะ ก็จะได้ 100 บวกกับลบ 19 นะคะ 100 บวกกับลบ 19 ก็จะมีค่าเท่ากับ 81 นะคะ ได้แล้วตัวแรกก็คือ 81แต่ก็มี2ช้อยนะคะ เราก็ต้องหาตัวหลังนะคะ คราวนี้ตัวหลังนะคะ ตัวหลังจะเป็นนะคะ เป็นพจน์ที่ 20 เหมือนกัน แต่ตัวหลังพจน์แรกจะเริ่มต้นที่ 3 นะคะ 3 เป็น a 1 พจน์ที่ 1 บวก 20 ลบ 1 ก็คือ 19 d จะเป็น 2 นะคะ เพราะว่า 3 5 7 9 นี้เพิ่มขึ้นทีละ 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 บวกกับ 19 คูณ 2 เป็น 38 นะคะ 3 บวกกับ 38 ก็เป็น 41 นะคะ ได้แล้วตัวหน้าและตัวหลังนะคะ ได้คำตอบแล้วเนาะนะคะ ตอบข้อที่ 4 นะคะ โอเคค่ะ วันนี้สำหรับในเรื่องของลำดับเลขคณิตก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกับคุณครูพิชยาสิริในชุดเนื้อหาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ